สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ เจ้แดงมื้อนี้ กลับมาตลาดแม่หมูแล้ว มาหวยแม่สาวต่อเนาะค่ะมีคนถามถึงเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะสูตรดับแม่สาวก็เอาอยู่เนาะค่ะ สูตรดับบนดับล่างเอาอยู่ มื้อนี้ละเฮาสิมาให้ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปดโทรเข้ามา add ไลน์กันเข้ามาศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดค่ะเนาะ ทักกันเข้ามาค่ะให้กำลังใจ J แดง กดไลค์กดแชร์ เมื่อยบ่มีแห้ง บ่มีแห้งสิยิ้มล่ะเมื่อยนำการนำงาน เมื่อยนำคน เอ้ยเมื่อย เว้ามา เมื่อยอ่อนอกอ่อนใจบ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อน พักผ่อนบ่เพียงพอ สินอนก็นอนบ่หลับ ห่วงการห่วงงานห่วงท่านผู้ชมเดี๋ยวไลน์มาเนาะ เราก็ต้องตอบคอยรับโทร โอ้ เมื่อย เอา จมเมื่อยอหย่างอีแดงเมื่อยเจ้าก็เศร้าแหม มันค้านก็ค้านบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมด้วยภาระหน้าที่ต้องนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะหวยแม่สาวงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ครึ่งปีแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะพฤษภา ผ่านไปมิถุนาเข้ามาเดือนมิถุนากับเดือนนี้มันสิเบิดเขตหกเดือนของต้นปีแล้วเด้อค่ะเนาะ ต่อไปก็หกเดือนของปลายปีชีวิตนี้จะเป็นยังไง หากินไปซ้ำตายค่ะแต่ว่าหากิน ใส่ชีวิตไปนี่ละ ซื้อยากินดีกว่าถ้าเจ็บถ้าปวดเนาะค่ะเนาะอย่าปล่อยให้ตัวเองทรมานทรกรรม อ่ะ เกิดเป็นผู้เฒ่าก็จมดูเว้าดูจั่งซี้ล่ะค่ะล่ะแล้วก็บำรุงสายตาท่านบ่ต้องจมต้องเว้าดอกบอกเด็กน้อยสูสร้างซื้อยาสายตานำ J แดงมาให้แหน่ เออกูสิเอาเงินให้นี่สูเฮ็ดจั่งใดก็ได้โทรไปหรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้เนาะ เออแล้วก็ครีมผู้ใดอยากสวยอยากงามมันก็ซื้อดอกค่ะเนาะอยากสวยอยากงามอยากสตาร์ฟตัวเองไว้นะตรงนี้อายุ J แดงก็หกสิบสองก็พอไปวัดไปว่าใดก็พอใส่ครีม ตัวนี้แหละค่ะครีมกลางคืนคอลลาเจนทองคำแล้วก็ครีมกลางวันค่ะ ค่ะอยู่นี่ละเบิดมือเบิดเว้นนี่ เอาบอกไปหลายมันสิบ่ได้เบิ่งหวยแม่สาวเด้นี่ ไปสนใจกำไล ยกของปู ก็ทักเข้ามาค่ะ J แดงใส่อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีสายรูดค่ะเนาะค่ะเนาะ อ้าวค่ะท่านผู้ชม บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง <coughs> แม่สาว <coughs> งวดหนึ่งเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดค่ะ บนหกศูนย์ เจ็ดเก้าเก้าหกค่ะ หกศูนย์ เจ็ดเก้าเก้าหกหรือสี่ตัวนี้ประกบกันเอาค่ะ สี่ตัวนี้ประกบกันเอานะคะหกเจ็ดเก้าศูนย์นี่ ตัวนี้ข้างล่างค่ะประกบกันเอาเลยค่ะ สามสี่หกเจ็ดมาสองตัวให้เห็นเนาะ มาสองตัวให้เห็นสามหกสามเจ็ดหก เจ็ดค่ะ นะคะ หกกับศูนย์ กับเก้ากับเจ็ด ค่ะ เอาตัวเด่นๆคัดตัวเด่นๆมาลงให้ท่านผู้ชมเลยค่ะเพิ่นกันจับคู่ให้หกศูนย์เจ็ด เก้าแล้วก็เก้าหกค่ะ สำหรับเลขดับเนาะเอาข้างล่างเบิ่งเจ็ดก่อนค่ะ สามสี่หกเจ็ดค่ะ สามหก สามเจ็ด หกสี่คือว่าหกเจ็ดนั่นล่ะค่ะคือบ่สี่หกสี่เจ็ด มันดับเพิ่นบ่ น่าจะดับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาสามสี่หกเจ็ดจับคู่สามหกสามเจ็ด สามสี่โอ้เพิ่นเอาหกก่อน เพิ่นเอาตัวพี่ก่อน เอาเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม สูตรดับเอาเดี๋ยวแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ดับหลายตัว ดับบน สองห้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์เจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าห้า สองสองห้ากับสี่สามดับล่างค่ะ แปดสามสามแปดสองเก้าเก้าสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่หกห้าห้าหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ หวยล็อก สูตรดับแม่สาวนะคะ ล็อกดับล็อกเอาอยู่ดับเอาอยู่ค่ะ
ที่เขามา
ท่านผู้ชมสนใจ add ไลน์ ก็ add ไลน์เข้ามาค่ะกำไลหยกค่ะ กำไลหยกหนักเด้อค่ะอย่าหนัก หนักเนาะ แล้วก็เบี้ยแก้ค่ะ ของดีเจ๊แดงเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ปูค่ะ สนใจศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดทักไลน์กันเข้ามาเลยค่ะ เบี้ยแก้ เพิ่นใส่กากเพชรระยิบระยับเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้จังใดเจ๊แดงยังเงิดอยู่ นะทักได้ทักดี ท่อได้ท่อดีค่ะท่านผู้ชม ผู้ผ่านการปลุกเสกจากปู่แล้วเด้อค่ะปู่เมตตาปลุกเสกให้แล้วมื้อนั้น J Dang ไปก็โอ้ยเที่ยวรถหนึ่ง รถอันตู้น้อยสีสีขาวรถตู้ทึบแหมเต็ม เพิ่นเอาไปให้ปู่เจิมให้ขนเข้าไปบ่เบิดเพิ่นก็โยงสายสิญจน์มาที่รถเนาะค่ะ เพิ่นสวดปลุกเสกให้ ค่ะสวดฮอดคนผู้ใดบ่ได้ไปเนาะค่ะสั่งผ่าน J Dang ก็ได้ผู้ใดบ่ได้ไปนะคะ ใครอยู่ไกลๆไม่มีโอกาสได้ไปเอาเพิ่นมาไว้ในเรือนให้เพิ่นคุ้มครองปกป้องรักษาค่ะปู่มีศีลมีธรรมมีญาณสี่ปู่เพิ่นมีญาณสี่สามารถลังรู้ยังรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เพ่งจิตเข้าไปก็จะเห็นเลยเนาะค่ะเนาะ J Dang ก็เคยเข้าไปหาครูบาอาจารย์เพิ่นก็เว้าอยู่ปู่เพิ่นมีญาณสี่เว้าแบบง่ายๆภาษาบ้านเฮาถ้าพูดภาษาบาลี ท่านผู้ชมรู้จักบ่บอก J Dang แหน่ J Dang รู้อยู่ก็ลืมภาษาบาลีว่าจั่งใดก็ปู่มี อิหยังแต่ว่าสำหรับเทื่อจะเว้าภาษาง่ายๆก็คือผู้มีญาณสี่เนาะค่ะจะยังรู้ได้ในอนาคตเรื่องในอนาคตเพ่งจิต เพ่งจิตลองเบิ่งว่าจะนั่นบ่ก็แม่นค่ะเพิ่นเพ่งจิตสามารถรู้ได้เลยคนคนนั้นไปนั่งเบิ่งอยู่ต่อหน้าเพิ่นเพิ่นเพ่งจิตเพิ่นก็สิรู้ได้ทั้งอดีตทั้งอนาคตของคนคนนั้นเนาะค่ะ J Dang อยากมีบุญวาสนาไปกราบเพิ่นเด้ตอนหน้าเนาะได้คุยได้กราบเพิ่นต่อหน้า ได้คุยกับเพิ่นแต่ว่า J Dang เคยไปหาหมอแล้ว เพิ่นบอกว่าบ่มีหยัง J Dang ว่ามีหยังดีอยู่แล้วส่ำนั้นล่ะเอาส่ำนั้นล่ะเพิ่นว่าน่ะปุ้ยได้สิรวย เฮ็ดได้สิมีเงินหลายๆ เพิ่นว่า เจ้าดีอยู่แล้วเจ้าพอแล้วล่ะว่าซั้น บอก J Dang แหม มันยังบ่ ถึงขั้น นั่นเนาะเพียงแต่พออยู่พอกิน ยังบ่ได้รวยล้นอิหยังเนาะ ยังต้องการอยู่ ยังต้องการอีกอยู่ค่ะมันบ่หลายหาไว้ให้หลาน แล้วก็ หาไว้ทำบุญเจ้าของนี่ล่ะ บุญทำแต่บุญค่ะเดี๋ยวนี้ทำแต่บุญ เวลาใกล้ฝั่งเข้ามาแล้วนะคะ ผู้มีญาณสี่เพิ่นสามารถรู้ได้ค่ะรู้ได้อนาคตและ ไอ้อดีตของเฮาเนาะค่ะปู่ศิลาผู้ใดอยู่ไกลก็อยากบูชาเพิ่นก็ทักมาค่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าส่งฟรีค่ากล่องเนาะเนาะแต่ว่าโอนถ้าเก็บเงินปลายทางเราก็จะบวกเพิ่ม เป็นห้าสิบบาทนะสั่งสามชิ้นเราก็บวกห้าสิบบาทสั่งสี่ชิ้นก็บวกห้าสิบบาทสั่งหนึ่งชิ้นก็บวกห้าสิบบาทค่ะบวกค่าส่งเนาะค่าส่งเฮาก็เสียค่า ค่ากล่อง แต่ว่าถ้าผู้ใดโอนนะฟรีค่าส่งค่ากล่องเนาะค่ะเนาะค่าแอดมินเราด้วยเนาะค่ะเนาะเอาจุนเจือดูแลกันไปในสังคมนี่มีและแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้คนรอบกลางไม่อยากไม่กินนำกันจ้างเพิ่นมาก็หวังว่าจั่นให้ชีวิตหนึ่งมีโดยบ่ได้ไปทำงานกรุงเทพนะ แต่ก่อนเพิ่นไปทำงานกรุงเทพปล่อยแม่ไป
จะทำ
แม่ก็บ่สบายอยู่เรือนผู้เดียวตะล่อนตะล่อน
ทำ
ได้มีงานทำแล้วก็อยู่กับเราทีนี้ อัน คนรอบข้างก็ต้องซอยเนาะ ช่วยเหลือตามกำลังของเราเนาะ ตามกำลังเฮานี่แหละค่ะท่านผู้ชมถึงอยากมีหลายๆไงมีหลายๆเพื่อได้ได้ซอย คนอื่นเรามีโอกาสที่จะซื้อลอตเตอรี่เรามีโอกาสที่จะได้เงินน่ะบุญเราน่ะได้มาแล้วเฮาก็สิแบ่งปันผู้เขาเจ้าบ่มีนะนะ เนาะแบ่งปันให้ยืมแต่ว่าไม่ให้เบิดบ่ได้ดอกค่ะเพิ่นสิ
สี่สี่
เพิ่นสิบ่ทำมาหากินเนาะ
สี่บีสี่
ก็จะคอยเอาแต่กับคนอื่นน่ะ
สี่บีสี่
ต้องให้เขารู้จักทำมาหากินบ้างชีวิตของเราต้องอยู่ด้วยตนเองเนาะ อยู่ด้วยตนเองค่ะท่านผู้ชม J แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะแม่แม่สว่างยังบ่ทันได้มา เพิ่นเลขเพิ่นบ่ถูกเพิ่นก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะถ้าเลขถูกนี่เพิ่นจะมาไวๆถ้าเลขเพิ่นบ่ถูกเพิ่นก็สิ นานมาค่ะเนาะ เพิ่นก็สินานมา เอาเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ